เอาครับมาดูครับเกมในครึ่งเวลาหลังครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นมาก็น่าจะหลายตำแหน่งแล้วครับสำหรับทางด้านรอยยิ้มนักสู้ครับวันนี้มากันเยอะครับ
มันก็จะบอกเลยไม่มีเงินรางวัลด้วยมีแต่ถ้วยอย่างเดียวไม่มีของรางวัล ไม่ด่ากูเช็ดเลย ไม่มีไม่มีของรางวัลด้วยมีถ้วยอย่างเดียว
อ้าวทำไมพี่
เอามันจะได้มันไม่มีใครเตะไงโอ้ยกูไม่เล่นแล้ว
โอ้ย
เปลี่ยนถ้วยรางวัลอะไรอย่างเงี้ย คิดอะไรไม่ออกแล้วปวดหัว
มิก เบียร์ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับตั้มครึ่งเวลาหลังเอาตั้มลงมาครับสำหรับปีสามเป็นสิบสี่ ส่วนคนอื่นๆนี่ก็ชุดเดิมเลยครับถอดธนาเปเป้ออกไปครับ ตั้มเปิดจันแหลบลงไม่ดีก็ตอนนี้ดักได้ครับรอยยิ้มนักสู้ โอ้โหจ่ายบอลนั้นเพื่อนแรงไปหน่อยครับโอ้โหแล้วตั้ม ใหญ่กว่าครับบังอยู่ด้านหน้านี่มิดเลยครับ
คือได้
ปุ่มไก่ครับขนานเส้นมาอ้าวออกข้างไปเองครับอีสามเป็นสิบสี่ เสียไปลูกทุ่มให้กับทางด้านรอยยิ้มนักสู้ครับเล่นสั้นเลยครับ
เออไม่เล่นเออ ได้ชีวิตปะล่ะ
ย้อนกลับมา พาแล้วโอ้ยให้ย้อนหลังเพื่อนครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับของอีสามเป็นสิบสี่ครับเล่นสั้นๆครับ มิกกี้เปิดจับมาครับเบียร์ ซ้ายมาอีกแปะครับ แปะจะไปเองเนี่ยเพื่อนรออยู่ไม่ให้ครับตอนนี้เอาดักสวยครับ แทงต่อมาหนึ่งสองกลับมาตั้งกันใหม่ เปิดยาวครับโอ้โหเปิดนี่เพื่อนไม่ได้เปรียบด้วยครับจังหวะนี้ขวดบังแล้วก็แม่ จับบอลไม่อยู่ครับหลุดออกหลังไปครับเป็นโกลคิกขึ้นมาครับ
ที่ปิดเสียงเบาลงหน่อย
เบาเลยพี่
มันกล้องไมค์มันกล้อง
จอย เบียร์ไปสวยครับ เลือกทางซ้ายครับ เอาเล่นไม่รู้กันเองครับโอ้โห แต่ว่าบอลก็ยังไม่ออกครับไปเก็บมาได้ครับปล่อยมาสู้แล้วดูจะเปิดยาวครับเพื่อนยังไม่ขยับขึ้นไปด้านหน้าครับก็ไม่รู้จะให้ยังไงครับ หนุนอีกทีนึงเน้นที่บอลยาวครับปล่อยมาสู้เอ้าแล้วดูครับซ้าย โอ้โหแม่หลบสวยแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ถ้าตรงกรอบนี่มีโอกาสแน่นอนครับโอ้โหลูกแบบนี้
วันนี้มีบอลแล้ววะรีบชิงแต่พรุ่งนี้บอลมา
วันพุธอะพี่
พรุ่งนี้ ให้มันแพ้แมนดูแล้วจะไล่ไหม
อันนี้บอลถ้วยเดี๋ยวแม่งเอาชุดใหญ่ลงอีก
ไทยมาเอาย้อนหลังเพื่อนครับแม่ เอาเปิดฉลับลูกเดียวกันอีกโอ้โหไปกันใหญ่โอ้ออกฉลับฝั่งตรงข้ามครับขออภัยครับ เล่นเร็วเลยเบียร์ไม่ได้ครับโดนดักกลับมาเอามิกยังมาเก็บได้ครับเบียร์หนุนมาที่แปะครับจังหวะนี้จับบอลกลับหลังครับแล้วตู้แล้วโดนตามประกบติดครับแปะ พยายามจะฝืนอยู่อ้าวแล้วบอลไม่ได้ฟาวแต่ว่าออกข้างครับ โอ้แปะไม่ดูเส้นครับจังหวะพยายามจะบังอยู่ครับ
จังหวะบางบางไปนะแต่เส้นมันไม่เห็นครับ
ไม่รู้ว่าเส้นตรงนั้นมันลางด้วยหรือเปล่าครับ เอ้าเน่งเน่งไม่ได้อีกบิ๊ก โอ้จะให้แปะกับลูกนี้
สวยได้ไงสวยมันต้อง
สวยต้องผ่าน
เออมองดิ
สวยต้องผ่านไอ้เป้ สวยต้องผ่านนี่ อ๋อคือเขาสกัด อ๋อโอ้โหมิกบอกว่ากูส่งดีอะเมื่อกี้
ไปทิ้งกันมาพี่จอย แถวสองเป็นของรอยยิ้มนักสู้ครับตั้งกันใหม่ครับผู้สาตูเอ้าไปจับบอลโอ้โหเกือบสร้างงานแล้วครับ
โอ้นี่น้อยเออเลยครับ
<laughs> นอยเออร์ดีแกแม่ชอบเล่นบอลด้วยเท้าครับผู้สาตู
พักหลังมีคลิปหลุดๆมาบ่อยๆนะนอยเออร์
นอยเออร์ตอนนี้ก็ไม่สู้มินโยเล่แล้วครับ
งานชุกมากครับมิโยเล่ เล่นไปเล่นไปเล่นมาจะไม่มีทีมอยู่แล้วด้วย
ป๋า เอาแล้วเก็บได้ครับรอยยิ้มนักสู้จะสวนกลับครึ่งหลังนี่ดูเหมือนจะเล่นดีกว่าครึ่งแรกด้วยครับ
โหนขึ้นมาครับตรงกลางตัดเข้าซ้ายเอ้าโอ้โหขาอ่อนอีกครับ โอ้โห โอ้โหแรงไปหมดกับการเลี้ยงครับ
เออ
ข้ามไปฝั่งซ้ายเลยครับเบียร์เข้าขวายิงเลี่ยแล้วลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
อ่ามิกนี่เซ็งเลยครับ มิกนี่บอกว่าผมนี่เซ็งเลยครับ <laughs> ไม่จ่ายครับ
เปลี่ยนตัวครับ รอยยิ้มนักสู้ครับ
ออกเป็นอีสามเป็นสิบสี่ครับ
อ๋ออีสำเพ็งครับ
เอาครับจะเอาทางด้านกายรัชชานนท์ลงมาครับ
โอ้กาลชานนท์เลยครับ
ลงมาน่าจะเล่นตัวลุกเลยครับกาย
ก็น่าจะเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดแหละครับโอ้โห เครื่องรางของขลังนี้เต็มคอเลยครับ วิ่งไปผมได้ยินเสียงกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลย
ไม่รู้ว่าในสนามมีผีหรือเปล่าครับโอ้โหพระเต็มคอเลย
แนะนำครับถ้าเป็นไปได้นี่ถอดได้ก็ถอดแล้วนะครับบางทีเดี๋ยวโดนเพื่อนนี่เอามือเกี่ยวสร้อยคอได้ครับ
ใช่ครับบางทีพระรอดแต่คนไม่รอดก็มีเยอะ <laughs>
ตอนเช่าพระมาเนี่ย แหมองค์หนึ่งห้าร้อยครับอยู่ไปอยู่มา พระเนี่ยตอนแรกคุ้มครองเราเราต้องคุ้มครองพระแล้วครับ <laughs> เอาไปทำมาในมูลค่าพระมากขึ้นครับ แหมห้อยไปห้อยมาเราต้องคุ้มครองพระมากกว่าพระคุ้มครองเราแล้ว เป็นไร
อะไรคิกจากไม่ส่วนร่วม
เป็นไร ยังมีส่วนร่วม
เป็นบอลทุ่มกันด้านซ้ายครับของอีสานสิบสี่ครับตั้มครับแต่ทุ่มขึ้นมาเพื่อนโดนประกบติดหมดเลยครับขนานเส้นโอ้โหแต่เบียร์นี่ยังไม่ออกตัวเลยครับ ไม่รู้ว่ามีเพื่อนเจ็บหรือเปล่าครับแต่ทุ่มคืนฝั่งนู้นเฉยเลยครับ
เฉยเลยครับ ยกบอลมาไม่ผ่านเอ้างานเข้าครับลูกนี้โอ้โหเกือบครับ โอ้โห โอ้เพื่อนไม่ยอมมาเอาบอลให้ตรงข้ามเลยครับ
ไปเรียนแบบเจ้าตั้มเลยครับ แต่โดดเอาดูว่าขวดโอ้โหขวดนี่เข้าข้างหลังนี่ถนัดครับ
แหมแล้วโกงโกงให้ด้วยครับแม่
ชัดเลยครับเอาขวดขวายิงลูกนี้ไม่ได้
เปิดสายก้อยมา ดูง้างครับโอ้โห เอาไม่อยู่ครับลูกนี้
โอ้โห
แรงจริงครับลูกนี้
ได้ประตูที่สี่แล้วครับทางด้าน อีสามเพลงสิบสี่ครับโอ้นี่สมชื่อสิบสี่ได้สี่เลยครับ
ตามหลังสองลูกแล้วครับทีนี้ โอ้โห
เพิ่งจะเปลี่ยนเอาตัวลุกลงมาหยกๆครับทางด้านรอยยิ้มนักสู้
กลายเป็นเสียประตูเพิ่มเฉยเลยครับ เราต้องดูกันไปครับยังมีครับข้างสนามนี่
ครับ
ยังมีเลือกใช้เยอะครับ
ใช่ครับแล้วเวลายังเหลืออีกเยอะด้วยครับ
อย่างที่บอกบางทีอาจจะเยอะไปโอ้โหแล้วลูกนี้เนี่ยแหละครับต้องระวังครับจริงๆเพื่อนนี่ก็วิ่งเข้าไปแล้วด้วยครับจังหวะแบบนี้ พอใส่เข้าไปกันแล้วเจ็บเองด้วยครับ
เอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับ
เข้าไปดูเพื่อนเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้ลูกแบบนี้ถือว่าลูกห้าสิบห้าสิบจริงๆครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าอันตรายครับผ่อนได้ก็ผ่อนครับ
ต้องยั้งบ้างนะบางที
ใช่ครับถ้ามีบัตรเครดิตจะผ่อนได้ก็ผ่อนครับ
ต้อง ไม่ได้เปรียบแบบนี้ไม่ควรเลยครับ
โอ้แล้วตั้มนี่แม่
นะ
ไหวหรือเปล่า
กิ๊กพูดอะไรมันชัดๆในฟังไม่รู้เรื่อง
มีบัตรก็จ่ายตังค์สดดิครับ
กิ๊กหัวเราะพี่รู้เรื่อง ง่ายสุดละ หัวเราะดีกว่า เออได้รู้รู้เรื่องแต่พอพูดนี่ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้แล้วไหวหรือเปล่าครับถ้าไม่ไหวนี่ก็ยังมีแต่นะมีเปเป้ครับรออยู่แล้วครับ
โอ้ หัวเราะโอเคเลยไม่รู้เออ เออหัวเราะ หัวเราะไว้เออกวนตีนพี่ไว้อะไร พอพูดนะไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องถืออะไรออกมาเนี่ย
เนี่ยนะครับแม่ตกรองเท้ารองเท้าถุงเท้า
โอ้โหแล้วตั้มครับ
เอาไป สองคนนี้จะซุดด้วยครับคนคนที่ไปพยุงออกมาเนี่ยครับ
แล้วเอาคนตัวเล็กๆไปพยุงทั้งนั้นเลยครับ ไอ้คนที่โดนพยุงนี่ก็เรียกว่าตัวโห ไซส์บิ๊กเลยครับ ตอนนี้เปลี่ยนตัวครับแต่ว่าไม่เอาทางเปเป้ครับเอาอาร์มครับลงมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนเอาแล้วไปโหม่งลูกนี้ โอ้เป็นเตะมุมเฉยเลยครับอีสามเป็นสิบสี่
เวลาในสนามเนี่ยตอนนี้เหลืออีกประมาณสิบนาทีครับ กับโจทย์ที่ต้องแก้ครับเนี่ยสองประตูครับ
อย่างได้ครับจอย โอ้โหแล้วขวดยิงตัดซ้ายลูกนี้เอาไม่ตรงกรอบอีกอุ้ยระวังครับ
โอ้โหเก็บอีกหนึ่งครับ เรียกปอเต็กตึงได้เลยเก็บอีกหนึ่งศพครับ
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้ยยำเบง
ตายหรือเปล่าครับลูกนี้
โอ้โหเบียร์นี่หนักเลยครับ
ถ้าตายนี่รถพยาบาลรออยู่ข้างหน้าครับ ปอเต็กตึงนี่วันนี้งานไม่ค่อยมีด้วยครับ
อืม
<laughs> เดี๋ยวหางานให้ครับ
เอาแล้วครับขึ้นแล้วครับไหวครับ
เฮ้ยนี่มันไหว้ไหว้นี่มันเนี่ย
ไม่ไหว
ชัดเลย วันหลังพี่วันหลังข้างโรงเรียนเตะพี่ไปไหว้เลยนะ
เออว่ะ
เอาจริง อย่างนี้ทุกทีเลย
ไม่ไหวเลยพาทั้งทีมเลยมานี่ไปพากันก่อนจะได้ไม่มีเรื่อง
พ่อพ่อมาคนแรกเลยพ่อวันนี้บาสบาสบาสวันนี้
พ่อพ่อบาสอุ้มมาเลยมามาให้หมด
เอาแล้วฟาวครับเบียร์ จังหวะนี้ครับไปเข้าด้านหลังครับเบียร์ครับ โอ้แล้วเพื่อนเจ็บหรือเปล่าครับ
ทำไมทีมนี้เป็นถนัดเข้าด้านหลังเยอะเลยเนี่ย
<laughs>
สิบนาทีห้านาทีว่ะ ฮะ
เอามาดูครับ
อะไรนะ
ฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้านรอยยิ้มนักสู้ครับต้องเน้นแล้วครับ กำแพงสามคนเลยครับโอ้โหไม่ประมาทครับอีสามเป็นสี่ปั่นไม่ผ่านกำแพงเข้ามาสองยิงที่ฉลับ
เบามาก
แล้วยิงอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบครับ
มันจริงๆครับแม่ยิงคนเดียวเลยครับ
สามจังหวะจะใส่อยู่คนเดียวครับ
ไม่ ไม่แบ่งเพื่อนเลยนะครับ
ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับแม่ตอนนี้
เป็นไปได้นะครับแมตช์หน้าเนี่ยสนามแข้งจะเตรียมมาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ทุกคนนะครับเจ็บมาเนี่ยบางทีไม่คุ้มนะครับ จอยแต่ลูกนี้โอ้โหแล้วยังไปได้ครับเนี่ยเหมือนแรงส่งเข้าไปอีกครับ แต่แย่งบอลมาจากเท้าเลยครับสับเท้าลองหนึ่งที่ ไม่ผ่านนะจอย ขยันนะลูกนี้ แล้ววิ่งเบียดกันไปโอ้โห เครื่องในหลุดครับ
แล้วขวดแกจะไปเพิ่ม จะไปกระโดดตีลังกาต่อทำไมครับ ล้มก็ล้มไปแล้วก็จะไปแหมดูครับไปดิ้นต่อครับ
โอ้โห เครื่องในหลุดเลยครับ
<laughs> ดีกางเกงนงเกงในไม่หลุดมาด้วยครับ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวรอเพื่อนใส่รองเท้าครับ
acting นี่ยอดเยี่ยมเลยครับขวด
นี่จากกันตนาเลยครับ
กันตนา ไปเดี๋ยวไปเล่นช่องเจ็ดเดี๋ยวพาไปเล่นช่องเจ็ดครับ วันนี้มีแมวมามองด้วยครับแมวมองหมาก็มีครับ
แมวมองหมาเมินครับ ยิงติดครับเอาอีกทีครับได้ไม่ได้ซ้ำโอ้โห ลุกขึ้นมาโดนอีกแล้วครับ
โอ้โหขวดนี่ โดนทั้งไปทั้งกลับเลยครับ
คนนั้นนึกว่าได้ฝากนึกว่าเขาได้ฟัง
เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะแรกยิงไม่ดีครับแปะคราวนี้ได้ลองอีกทีครับสองครั้งติดต่อกันเลยครับ กำแพงสามคนยืนเบียดกันอยู่โอ้โหแปะยิงลูกนี้แม่ ต้องบอกว่า หางเสือไม่มีเลยครับ
โอ้โห มันได้แต่เคาะอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยถ้ามองจากด้านบนเนี่ยจะรู้เลยครับว่าช่องที่จะเจาะเข้าทางด้านอีสำเพ็งเนี่ยมันน้อยจริงๆครับ
ใช่ครับเกมรุกต้องมีความหลากหลายมากกว่านี้ครับส่วนใหญ่นี่ใช้การบอมยาวเข้าไปลุ้นครับ
แล้วดู ขยับเข้ามาลูกนี้เปิดมาไม่แม่นนะขวดเอากิ้งบอลมา บอกเพื่อนแล้วโยนอีกแล้วลูกนี้ก็เข้ามือครับแม่สบายดีครับ
โอ้โหนี่เล่นเหมือนสไตล์อังกฤษสมัยก่อนเลยครับบอลโยนแบบนี้ครับ
วิมเบิลดันครับโบตันเนี่ยอย่างนี้เลยครับ
<laughs> แต่แต่ถ้าบอลถ้าเล่นแบบนี้ต้องมีคนที่โขกเล่นลูกกลางอากาศดีครับถึงจะได้เปรียบครับ
ลืมซื้อโคเซ่มาครับ เอาครับแย่งได้ให้ครับเอาทำชิ่งหนึ่งสองหลุดมาโอ้โหแล้วช้าทิ้ง ไม่ได้ยิงครับแม่ลูกนี้
เล่นหลายจังหวะไปนิดนึงครับทางด้านรอยยิ้มนักสู้ ยังพอมีเวลาครับขอประตูที่สามก่อนครับ
ยกบอลมาไม่ผ่านนะครับ อ้าวจับบอลกลายเป็นจับให้ทางด้าน
อันเนี้ยอันเนี้ยชัด
โอเคโอเค
ชัด
ครับผม เบามากเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่ไม่ต้องพูดเลยดีกว่าปล่อยไปเลยห้าทีสามไม่พูดละไม่พูดละ
ไม่หรอกเพลง มันไม่เปิดเพลงไงมันเลยดูเหมือนไม่ดังเบา
เออใช่
เพราะมันไม่มีเพลงแล้วมีเสียงไมค์อย่างเดียว
ฮะเออมันจะจบแล้วล่ะไม่ต้องพาวแล้วมันเนี่ยผ่อนไหม ฮะ สองครับสอง สองแมตช์แล้ว ติ๊กเป็นสอง
โอ้โหขวดแกจะไปกระโดดจระเข้ฟาดหางไม่ได้ครับ เอาแล้วไปเลี้ยงกลับหลังครับ ขวดไปบังได้เอาครับปะ ยังไม่ออกครับ โอ้แล้วคราวนี้แฮนด์บอลแล้วครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางด้าน รอยยิ้มนักสู้ครับ กำแพงสองคนครับดีสามเพลงสิบสี่ ยิงฉลับกำแพงแล้วบอลสปรินต์มาอาครับจะสวนกลับครับ ปะ ปะทะลุมาได้แล้วแทงหลุดเลยครับทางขวาจับเลือกครับอาร์ม โอ้โหเบียร์แปรไม่เหลือครับจังหวะนี้สามประสานเลยครับ เป็นทางด้านแป๊ะอาร์มแล้วก็เบียร์ครับโอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่าคนเปิดก็เปิดดีครับแล้วอาร์มอีกตาไวครับจ่ายจังหวะเดียวยัดไปที่เบียร์ครับ ผู้รักษาประตูเซฟได้นิดนึงด้วยครับแต่ว่าแม่บอลมันแรงแล้วปัดไม่ออกครับ ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบจะขอเปลี่ยนตัวมีสามเป็นสี่ เปลี่ยนตัวก่อนครับ เอาเปเป้ลงมาครับ มิกเปิดไม่ผ่านครับ ให้ยัดมากาย กายไปเองครับหลบมาสวยแล้วซ้ายโอ้โหเสาเต็มเต็มครับ นี่หลอกสวยครับจังหวะตกเข้าในมาแล้วได้ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหแต่ว่าไม่ผ่านครับ แม่ไปโดนเสาครับ โหมาไม่มีใครเป็นของรอยยิ้มนักสู้ยิงไกลอีกทีคราวนี้ไม่ตรงกรอบ เอามิกวุดครับพี่จอยแหมพักอกแล้วหลุดออกข้างตัวเองครับ ทุ่มครับทุ่มครับ จะหกโมงก็ได้ครับทุ่มก็ได้ครับ <laughs> โอ้โหดูแล้วแม่ข้างสนามเชียร์บอลเหมือนเชียร์มวยเลยครับ <laughs> นี่ครับ ลูกนี้นี่ลูกบอลเกือบขาดนะครับ ตัดบอลครับ <laughs> เป็นบอลทุ่มครับเล่นสั้นมาเอาไม่ดีเตะทิ้งมาไม่มีใครครับข้างหน้า โอ้โห ยัดตรงกลางครับอาร์มโอ้อาร์มแตะหลบแล้วให้สวยครับมิก มิกกี้เปิดไม่ทะลุครับมา ข้างหน้านี้จะให้เพื่อนที่แปะครับแต่ว่าไม่ผ่านครับ ตุ่มยัดเข้าในมาโอ้โห ขวด แล้วดูครับได้เปรียบดูเปล่าแต่ว่าเพื่อนเจ็บครับ แล้วดูครับโอ้โห โอ้ขวดครับ โดนทั้งบนทั้งล่างเลยครับขวดวันนี้ เมื่อสักครู่นี้จะใช้หัวหม่งครับโอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามใช้ขาครับ ประเคนเข้าไปนี่เกือบต้นคอครับ ให้มาสวยครับปะ ปะ หมุนกลับมาอ่ายังเป็นบอลของอีสามเอ็นซีครับเบเบ้ข้ามฟากมา มิกกี้ โอ้ให้ไม่แม่นครับ ดักกลับมาได้ครับ เปิดยาวโอ้โหไม่ดีครับลูกนี้ ปล่อยบอลแล้วเล่นเร็วครับ ขวด ตอกส้นไม่ดี เอา เอาแล้วไปใช้มือพักบอลลูกนี้ อ่าฟาวก็เป็นฟรีคิกเล่นเร็วครับ ผู้ตัดสินน่าจะให้ย้อนกลับไปเล่นใหม่ครับ อาร์มแต่หลบแล้วโอ้โหแทงลูกนี้ไม่ทะลุ ยังได้ครับมิกอาร์มเบิ้ลมาปะ ปะ หลอกแล้วลูกนี้บอลสุดท้าย สองโอ้โห แหมในคานสี่ขาเลยครับรอยยิ้มนักสู้ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับจอย ปะเบิ้ลลอดขา กระดกไม่ดีจอยเอ้าวืดครับ เป็นบอลทุ่มในด้านซ้ายครับ ทุ่มไกลเข้าในมาแล้ว โอ้โหลูกนี้บังไม่ฟาวครับกาย หลบมาได้แล้วโอ้โหยิงเองครับ วีรสิทธิ์ ถอดนกหวีดยาวหมดเวลาครับ อ่าเดินเลยครับผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ เชิญที่กลางสนามก่อนครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับอย่าเพิ่งเดินออกครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับ ก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับต้องเดินสัมผัสไม้สัมผัสมือกันครับจังหวะกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษกันด้วยครับ จากหนักก็จะกลายเป็นเบาครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นในคู่สุดท้ายด้วยครับทั้งรอยยิ้มนักสู้แล้วก็อีสามเป็นสิบสี่ครับวันนี้สกอร์เนี่ยเป็นทางด้าน